เธอ ฉันจะขอเตือนนะสำหรับคนที่แบบ ติดบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็เวลาจะเดินทางไปต่างประเทศอ่ะ อย่างฉันเนี่ยไปญี่ปุ่นรอบที่แล้วเนี่ย แล้วฉันก็ไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง ทีนี้ฉันก็เลย พกบุหรี่ไฟฟ้าไปสองตัว ก็คือโหลดลงเครื่องไปอ่ะ ใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางใช่ปะก็คิดว่ามันคงไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนั้นฉันไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ แล้วฉันก็นั่งสายการบินนานาชาติอะนะ เอาไม่ต้องบอกชื่อสายการบินแล้วกัน มันผ่านไปได้ไง ฉันโหลดลงเครื่องแล้วมันก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าพอมาขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง ฉันก็นั่งรอบนี้ไปแบบ local หน่อย ก็สายการบินอ่ะเป็นว่า local ก็ไม่ต้องบอกสายการบินอะไรละกัน เพียงแต่ว่า เวลาเอาบุหรี่ไฟฟ้าโหลดไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะสแกนกระเป๋า มันจะมีที่สแกนกระเป๋าใช่ปะเราต้องไป คือเช็คอินปุ๊บ แล้วโดยปกติแล้วอ่ะไอ้กระเป๋าเดินทางมันก็ต้องไปกับสายพานเวลาเราเช็คอินถูกป่ะ แต่ไม่นะดอนเมืองอ่ะ พอเช็คอินปุ๊บเราต้องเอากระเป๋าเนี่ยหิ้วไปอีกที่หนึ่ง เพื่อให้เขาไปสแกนก่อนเอ็กซเรย์กระเป๋าเงี้ยแล้วก็ถึงจะเขาก็จะโหลดให้เราโดยอัตโนมัติอะนะ ทีนี้เขาก็ไปเจอบุหรี่ไฟฟ้าของฉันที่พกไปอ่ะสองตัวเว้ย มันเสียดายมากเลยนะเขาค้นเจอด้วยเธอมันมาสแกนแล้วมันเห็นหมดเลยอ่ะ เขาก็เลยบอกกับฉันว่าเออต้องขอโทษด้วยนะ ต้องเอาไปไม่ได้นะอะไรเงี้ยต้องขอยึดเอาไว้ ฉันนึกในใจนะ ไอ้ยึดมันไม่เป็นไรหรอกเสียดายก็เสียดายนะ แต่ว่าดีเขาไม่ดำเนินคดีกับเราก็ยังโชคดีนะ ฉันก็เลยแบบหัวใจเต้นมากเลยกลัวเขาจะดำเนินคดี ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะว่าเวลาขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิกับดอนเมืองทำไมแบบมาตรฐานในการเช็คอินมันต่างกันเนาะ ทีนี้ ฉันก็จะบอกอีกนะว่าใครที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าไม่ต้องพกไปเลยนะ เธอไปซื้อเอาที่ญี่ปุ่นสบายๆเลย เพราะญี่ปุ่นไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายเข้าใจป่ะ แล้วมันมีขายที่ดงกี้ขายแบบถูกกฎหมายด้วย แล้วก็มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วตามร้านแบบร้านบุหรี่หรือ ในซุป ลาวสันเอ้ยไม่ใช่ลาวสันดิอะไรนะ วัตสันเซเว่นอ่ะ มันก็จะมีแบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ยขายอยู่ด้วยนะ แล้วสำหรับฉันเนี่ยฉันไปซื้อที่ดงกี้ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 3,000 เยน 4,000 เยนอะไรอย่างเงี้ยมีหลายราคา มันก็อยู่ที่จำนวนคำอะว่าเธอต้องการจะดูดแบบ 3,00020,000 คำ10,000 คำหรือ 5,000 คำหรือ 3,000 2,000อะไรอย่างเงี้ยราคาก็จะแตกต่างกันไป ฉันก็ไปซื้อแบบ น่าจะเป็น 2,000 คำประมาณ3เซง9ก็ตกประมาณ ตีถ้า3เซงดีกว่า3เออ3เซง9ก็ตกก็แพงอยู่นะ600-700เลยนะเธอประมาณ800ด้วย เออ ก็ต้อง กัดฟันซื้ออะเนาะ ทำไงได้อะแต่ว่าฉันว่าคุณภาพของที่ญี่ปุ่นอะดีกว่าด้วยนะ แล้วฉันอยู่มา10วันยังไม่หมดเลย แล้วรสชาติอะมันก็ยังแบบเข้มข้นตลอดเลยอะ ก็ฝากบอกทุกคนนะสำหรับใครที่ติดบุหรี่ไฟฟ้า อ่ะไปซื้อที่ญี่ปุ่นดีกว่าสบายๆนะ เพราะว่า เมืองไทยเขายังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่เออ จริงๆอะฉันว่า บุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ทั่วๆไปเนี่ยความอันตรายอะถ้าจะพูดถึงอันตรายก็คืออันตรายมันไม่ต่างกันหรอกระบบภายในร่างกายของเราอะ แต่มันก็ยังดีกว่าดูดบุหรี่เป็นมวนนะเพราะว่ามันเหม็นไงไอ้บุหรี่เป็นตัวๆที่เราสูบๆกันเนี่ยมันทำลายคนอื่นด้วยเวลาเขาเดินผ่านเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยแล้วแบบกลิ่นมันก็โชยใช่ไหมมันก็เหม็นบางคนเขาไม่ชอบกลิ่นบุหรี่แต่อย่างบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นแบบสตรอเบอรี่กลิ่นผลไม้ทั่วไปมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากอะนะ เออ เฮ้ยเสียดายเนาะ2ตัวฉันโดนไป1,000เลยอะ ก็ต้องไปเสียเงินซื้อที่นู่นอีกไม่สูบก็ไม่ได้อะติดอะฉันยอมรับว่าฉันติดบุหรี่นะ อ่ะก็เตือนกันนะคะทุกคน ระวังด้วยนะต่อให้เธอจะแยก ยังไงก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวก่อนต้องบอกอย่างก่อนนะว่าถ้าไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิอ่ะแล้วเธอร่างสายการบินนานาชาติเขาก็ไม่ได้ตรวจเข้มข้นอะไรขนาดนี้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่าเป็นของที่แบบ ไม่ใช่ยาเสพติดที่ร้ายแรงนะที่มันไม่ได้ผิดอะไรมากมายอ่ะ อย่างนี้เขาก็ยึดไว้แค่นั้นแหละ นะ